พุ่นละเห็นบ่ ไปกัน เราก็จะกลับ หาย <laughs> ฝรั่งเหลียวเบิ่ง ว่าเอออีอันนี้มันมาเฮ็ดอีหยังมาถ่ายแต่รูป พุ่นน่ะงาม ที่จริงเขาเจ้าก็ห้าม ห้ามเอารถเข้า แล้วก็จูงม้าได้ แล้วก็ขี่ม้าเล่นได้ สำหรับบ้านไหนที่มีม้าเนาะ บ่ให้เอารถเข้าไปขี่มอเตอร์ไซค์กับรถใหญ่ รถเราก็จอดอยู่พู้น <laughs> รถเอง นี่ล่ะจ้าพามาเบิ่งป่ากระเทียม สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ก็ เป็นบ่ายวันวันเสาร์ เนาะจ้ามื้อนี้วันเสาร์เนาะเอฟมาเฮ็ดงานเนาะกำลัง สิไปกินข้าวบ้าน พี่อีกคนหนึ่งเพิ่นชวนไปกินข้าวเนาะเอก็เลยขอลุงว่าเออ เลิกงานแล้วขอไปกินข้าวบ้าน เพิ่นเด้อหยังซี้นะลุงเลาก็โอเค แต่ว่าก่อนสิไป ก่อนสิไปเอสิพาแวะเบิ่งป่ากระเทียมก่อน เป็นป่ากระเทียมที่แบบว่า ปกติแล้วถ้ากระเทียมออกเอก็สิแล่นมาป่านี่มาเฮ็ดคลิปหรือว่ามาเก็บกระเทียมไปกินเนาะ แต่บัดนี้อยู่บ้านเรามันมีแล้ว อยู่บ้านมันมีป่ากระเทียมแล้ว ป่าที่ปลูกเองเนาะพี่น้องเอเป็นคนปลูกเองกับมือเลย เก่งบ่ปลูกกระเทียมกินเอง เป็นป่ากระเทียมน้อยๆอยู่เรือน อยู่หลังบ้าน ตอนนี้เพิ่นก็พอกินได้แล้ว เอแต่ว่า มื้อนี้พอดีเอจะมานี่เอก็เลย บ่รู้ว่าเอจะเก็บไปหรือว่าบ่เก็บบ่อาอาจจะบ่ได้เก็บเพราะว่าเอบ่ได้เอามีดเอาหยังมาเลย ลืมคิดพ้อ คิดแต่ว่าเออเดี๋ยว เดี๋ยวจะแวะเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะเฮ็ดคลิปจักหน่อยพอได้ให้พี่น้องมาเบิ่งว่าป่ากระเทียมอ่ะมันใหญ่คักปานใดเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะ ใกล้ฮอดแล้ว ป่าบักใหญ่เลยเดะ สิพาไปเบิ่ง สิเว้าสู่ฟังนะจ้ะปีที่แล้วเนาะที่เอเก็บไปอ่ะเอเก็บแต่ดอกไปแล้วเอว่าสิไปกิน กลายเป็นบ่ได้อันว่าสิเอาบ่ได้เอาไปกินเอว่าสิไปเฮ็ดเอ่อ เกลือกระเทียม บัดนี้พอเอาไปแล้วบ่ได้เฮ็ดบ่มีเวลาเฮ็ดพี่น้องดอกเพิ่นเลยบาน พอดอกเพิ่นบานแหมเอเลยเอาไปโยนทิ้งไว้หลังบ้านหม้องเอ่อหม้องมันสิมีแบบ ลุงเลาซื้ออั่นบ้านน้อยที่ให้อาหารนกน่ะ เอเอาไปถิ่มไว้เลาะๆตอมันน่ะล่ะตอเอ่อเอ่อบ้านน้อยๆให้อาหารนกไหม ปีนี้ไปเบิ่งกากซากอยู่ <laughs> ต้นน้อย <laughs> ขึ้นเต็มเลย เดี๋ยว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เดี๋ยวพาไปเบิ่ง แต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยวพาแวะเบิ่งอันป่ากระเทียมนี่ก่อนเนาะ มื้อหน้าเดี๋ยวพาพาเฮ็ดคลิปเบิ่งอันอัน เอ่อ อยู่หลังบ้าน เอ้า มีคนมาจอดตัดหน้าเรานะ แต่ไม่เป็นไรนะข่อยบ่ได้มาหาหมู่เจ้าเด้อข่อยสิมาป่ากระเทียม เอ้ากำลังขึ้นเด้องามๆพี่น้อง เออ ไปเบิ่งกันเนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่ง เป็นป่าเลยพี่น้อง เห็นบ่กำลังงาม พามาเบิ่งซื่อๆเด้ แต่ว่าบ่ได้เก็บดอกเอบ่ได้เอาอุปกรณ์ ไม่ได้เอาอุปกรณ์อะไรมาเลยนะ อืม เป็นป่าเลยจ้า สองฝั่งเลย เห็นไหม เนี่ย แล้วก็ทางนั้นอีกก็เยอะ พุ่นตั้งแต่ถนนลงมา แม่นหมดเลยจ้าพุ่น เห็นไหม แล้วก็จะมีป่านี่เขาเจ้าตัดต้นไม้ งามคักพี่น้อง ยังไม่เห็นอ้าดอกมีแล้วนะ ดอกมีแล้วน้อยๆนี่กำลังมีดอกแล้ว นิดนึง นี่ป่ากระเทียม แต่ว่าบ่ได้มาเก็บดอกพี่น้อง เอพามาเบิ่งซื่อๆเอบ่ได้พามาเก็บ สวยๆเลย ดงกระเทียม พูนเป็นภูเขาขึ้นไปพูนแมนป่ากระเทียม สองตายาย สองตายาย มากับหมานะเอาหมามาเดินเนาะ สองตายายเอาหมามาเดิน งามเด้พุ่นน่ะ เป็นป่าเลย สวยมาก งามพร้อมกำลังงาม พุ่นละเห็นบ่ ไปกัน เราก็จะกลับ หาย <laughs> ฝรั่งเหลียวเบิ่ง ว่าเอออีอันนี้มันมาเฮ็ดอีหยังมาถ่ายแต่รูป พุ่นน่ะงาม ที่จริงเขาเจ้าก็ห้าม ห้ามเอารถเข้า แล้วก็จูงม้าได้ แล้วก็ขี่ม้าเล่นได้ สำหรับบ้านไหนที่มีม้าเนาะ บ่ให้เอารถเข้าไปขี่มอเตอร์ไซค์กับรถใหญ่ รถเฮาก็จอดอยู่พุ่น <laughs> รถเอง นี่แหละจ้าพามาเบิ่งป่ากระเทียม แต่ว่าบ่ได้เก็บดอกพี่น้องก็สิไปต่อแล้วจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เอ๋ไปโดนๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆอีกครั้งจ้า ไป ขออภัยในเสียงรถเด้อพี่น้อง ถ้ามีเสียงรถก็ ต้องขอโทษขออภัย บ่ได้มาเก็บเนาะพี่น้องเนาะ เสียดาย บ่ได้เตรียมตัวมานำแหละ ป่ากระเทียม ริมถนนเลยจ้า เลิศเลิศเลย